สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้มาอีกแล้วนะครับก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูโต๊ะหมู่บูชานะครับผม โต๊ะหมู่บูชา จริงๆโต๊ะหมู่บูชาเรามี ไม้สักมีหลายรุ่นนะครับ นะครับ เป็นงานไม้สักนะครับมีหลายรุ่นนะครับมีหน้า5หน้า7หน้า9นะครับ แต่วันนี้พิเศษนะครับเดี๋ยวพามาดูไม้ชิงชันนะครับผม ไม้ชิงชันก็ได้มาชุดเดียวนะครับ นี่เป็นหมู่9หน้า9นะครับผมไม้ชิงชัน ไม้ชิงชันจะ สีลายไม้นะครับใกล้เคียงกับไม้พยุงนะครับผม ก็กลิ่นก็จะคล้ายๆกันนะครับผมเป็นไม้สี ออก สีแดงเลือดหมูนะครับแล้วก็ติดขอบสีเหลืองนะครับก็เป็นลายไม้ที่สวยงามมากนะครับผม หน้าฐานหน้าลูกหมูนะครับก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับกว้าง8กว้าง9นิ้วนะครับยาว18นิ้ว เป็นหมู่9นะครับผมนี่โอ้โห ของจริงสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะทำสีด้านนะครับผม ทำสีด้านนะครับ เป็นไม้หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หลายคนใฝ่ฝันว่าจะมีชุดแบบนี้นะครับ ไว้ ตั้งพระบูชาที่บ้านนะครับผม นี่ครับเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับผม ชุดนี้สวยมากครับ ชุดนี้ไม้ชิงชันสนนราคานะครับ 29,500 บาทนะครับมีชุดเดียวนะครับลูกค้าหายากมากครับปีหนึ่งปีหนึ่งจะได้เพียงไม่กี่ชุดเท่านั้นครับ ปีหนึ่งน่าจะได้ไม่ถึง10ชุดนะครับผม นี่ครับ ชุดนี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับผมสวยมากครับผม ดูหน้าโต๊ะนะครับ ไม้ชิงชันล้วนๆเลยนะครับ ฐานขนาดฐานนะครับกว้าง80เซนติเมตรยาว145เซนติเมตรนะครับ ดูหน้าลูกหมูกันชัดๆไปเลยนะครับ โอ้แต่ละตัวนะครับ สวยครับตัวนี้สวยสวยสวย ครับสวัสดีครับผม